สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยวที่พัทยานะครับ จะไปวันไหลนะครับ งานวันไหลที่พัทยานะครับ วันนี้กำลังกำลังจะออกเดินทางกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในกรุงเทพอยู่ครับกำลังจะไปคิดว่าไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ จะจะถึงนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้มาถึงที่พักแล้วนะ นี่ครับ ก็ ห้องประมาณนี้ครับ พอดีว่า เหลือเป็น twin bed ที่พักช่วงนี้มันเต็มครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ดูข้างนอก มันก็โอเค ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมครับ เพราะว่าพอตอนจะออกไปเนี่ย โกโปรมีปัญหาซะก่อน ก็เลยค่ำครับ ไม่รู้ว่าจะทันได้ดูเหตุการณ์พวกนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่บรรยากาศแถวที่เขาเล่นกันเยอะๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูว่าเขาเล่นตรงไหน ผมไม่รู้เหมือนกัน ต้องเดินออกไปดูครับกำลังจะเดินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่แถวชายหาดกันเลยนะครับ ครับผมออกมาแล้วครับ ไม่อะไรผมก็เปียกไปแล้วนะครับ ก็ถ่ายดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ครับเดินมาครับคนเดินโอ้โหเปียกกันหมดเลยครับโอ้โหสนุกสนานกันเชียวขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมฮัลโหลก็ดูบรรยากาศนะครับ ก็อยู่แถวพัทยาใต้นะผมขอระวังรถสนุกสนานนะครับ คนเยอะมากนะครับ ครับผมขอบคุณครับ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 ขอบคุณมากครับผมก็สาวๆทาแป้งให้นะ นี่ผมมาครับโอปอนะครับเดเนียไม่ได้มาด้วย ก็มากับสองคนนะครับ โดนเละแล้ว โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็บรรยากาศระหว่างเดินไปที่แถวชายหาดนะครับผมเนี่ยผมไม่รู้ทางนะครับ ผมผมเดินเดาไปเรื่อยผมไม่รู้ทาง เดินไปเรื่อย โอ้ thank you thank you ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว่า เล่นกันใหญ่เลย สนุกนานครับสนุกนานครับสนุกนาน โอ้ที่นี่มันมากๆครับบรรยากาศมันมากๆ มันมากๆมันมากๆครับ ก็ชาวต่างชาติจะเยอะครับที่นี่โอ้โหดูคันนี้ครับ นี่คันนี้น้ำไม่มีหมดนะครับ โอ้โห เดินไม่ถึงไหนครับเละหมดแล้วครับผม เละหมดแล้ว ก็เดินตรงๆครับ หนาวไหม หนาวเหรอ หนาวโอ้ อันนี้เล่นกันเป็นแบบรถขนน้ำเลยนะโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับรถขนน้ำเป็นคันเลย โอ้ว้าว หลบรถหลบรถ โอเคครับ โอ้ เจอน้ำเย็นน้ำเย็น โอ้คันนี้มาเป็นคันน้ำครับไม่ไม่มีทางหมดครับคันนี้ น้ำเต็มคันรถเลยครับเดี๋ยวมาดูช่วงนี้ครับก่อนที่จะถึงชายหาดนะครับเราจะไปกันทางนั้นนะครับไปชายหาด เราดูบรรยากาศนะครับนี่ประมาณหกโมงเย็นแล้วครับหกโมงกว่าๆครับก็ยังเล่นกันคึกคักนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ เยอะมากนะครับนี่รถโดยสารนะครับ โอเคครับ บรรยากาศนะครับโอ้โหผู้คนเต็มไปหมดเลย เยอะมาก โอเคครับแล้วเราเดินทางกันไปยังชายหาดแล้วครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับบรรยากาศสนุกมากครับคนเยอะแยะเลย เราเดินไปเรื่อยๆฮะ เยอะจริงๆเยอะจริงๆ ครับ ครับผมโอเคเราเดินตรงไปแถวชายหาดนะครับว่าดูว่าจะมีคน เล่นกันเยอะหรือเปล่านะ
พี่มีเมียสวยมีฐานดี
ขอบคุณครับผม
น้ำมาวัฒนะโมพุทธายะเนี่ย
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับเมื่อกี้เดินมาก็ระหว่างทางก็ มี เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมทางครับเยอะ โอเคครับเดินไปเรื่อยๆครับ น่าจะไปทางนั้นแหละผมคิดว่าโอเคครับ อืมครับโอ้ร้านอาหารเขากำลังตั้งร้านกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับปอครับที่พัทยานะครับ ก็ ก็บรรยากาศการ วันไหลนะครับ สงกรานต์ที่พัทยาใต้นะก็ผู้คนเยอะพอสมควรนะครับมีชาวต่างชาติหยอกนะครับเยอะมากครับผมขอบคุณครับ thank you thank you ก็ สารครับทั้งไทยทั้งเทศนะครับ วันนี้คนเยอะมากๆนะครับ ก็ผมก็มาครั้งแรกก็สนุกดี เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยครับ ไปดูว่า บรรยากาศจะเป็นไงบ้างครับ ไปกันต่อเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวมา เออ หนานนะครับ สาวๆเพียบมาสาวๆฮะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบว่า ค่ำๆนะครับ ก็ เดินกันออกมาแล้วครับ เล่นเสร็จเล่นเปียกๆกันแล้วก็พยายามมาเดินกันกลับมานะครับ